พร้อมยัง ไปเลย ปลาในน้ำใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้ แก๊งลูกกอก แก๊งลูกกอก พาทุกท่านมา ดำน้ำที่ เกาะทะลุ อ๋อสวัสดีผู้ชม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดำน้ำกันนะคะ อันนี้เป็นน้องชอนนะคะ ปะการังก็สวยมากๆเลยนะคะ มี ปลาด้วย แล้วถ้าเกิดดำไปดูเรื่อยๆ ก็จะมีปะการังที่คล้ายๆรูปกวางต้องดูดีมากๆเลย ก็เห็นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้ว อันนี้เป็นปะการัง เขากวาง อันนี้เป็นหอยมือเสือนะคะ มีเยอะมากๆเลย ไม่รู้เป็นพิษหรือเปล่า อันนี้เป็นปะการังอ่อน เป็นที่อยู่อาศัยของปลาการ์ตูน และมีอีกชื่อว่าดอกไม้น้ำ สวยมากๆเลย มีปลาด้วย ตอนนี้เราก็ว่ายมาแล้วนะคะ มีหอยเม่นด้วย มีเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนว่ายมา เห็นเยอะมากๆเลย แล้วมันก็มีสีด้วยก็กลัว กลัวแล้วก็ถีบ
มาแล้ว ถ่ายไปเห็นกล่องมันสวยอะ
เกาะทะลุน่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะ สวัสดีสำหรับคลิปหนูแล้วก็น้องๆนะคะ วันนี้สวัสดีไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ